มาทำความรู้จักกับแผนธุรกิจของบริษัท เอเวอร์ไนน์ ข้อที่หนึ่งกำไรขายปลีก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สอง โบนัสค่าแนะนำ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสข้อที่สาม โบนัสบริหารทีมอ่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสข้อที่สี่ โบนัส matching เราจ่ายถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โบนัสข้อที่ห้า โบนัส all sale จากยอดขายทั่วโลกเราจ่ายให้ หกเปอร์เซ็นต์ โบนัสข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม นะครับ ท่านไม่ต้องรักษายอด ท่านมีสิทธิ์รับรายได้ถึง หนึ่งล้านสองแสนบาท ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกรายวันรายเดือนรายปีทั้งสิ้น ไม่มีค่าสมัครสมาชิกด้วยนะครับ เก้าสิบ วันสร้างชีวิตใหม่รายได้ เจ็ดแสน บาท จากการลงทุนดูแลสุขภาพของคุณด้วยเงินเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท ทำอย่างไร มาดูกันครับ สเต็ปที่หนึ่งนะครับ ท่านซื้อสินค้าดูแลสุขภาพตัวเองให้ได้ สามร้อย พี วี ตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง สองพัน กว่าบาท ท่านจะอยู่ในตำแหน่ง supervisor ท่านทดลองใช้สินค้าดีหรือเปล่า กาแฟอร่อยไหม ถ้าดีท่านก็ส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรักเพื่อดูแลสุขภาพของเขาเอง โบนัสค่าแนะนำของบริษัทเอเวอร์ไนน์ในชั้นลูกบริษัทจะจ่ายให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาซื้อ สามร้อย พี วี คุณได้รับ สามร้อย บาท แผน binary ของบริษัทเอเวอร์ไนน์เป็นแบบ หนึ่งแตกสอง ท่านแนะนำเพื่อนคนที่สอง อีก สามร้อย พี วี บาท ท่านรับค่าแนะนำอีก สามร้อย บาท รวมสองท่าน คุณจะได้รับค่าแนะนำรวมสองคน หกร้อย บาท และคุณยังจะได้รับโบนัสในข้อที่สาม ที่เรียกว่าโบนัสบริหารทีม หรือโบนัสจับคู่จ่ายอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อย บาท โบนัสบริหารทีม หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นเงินเท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท นี่คือสเต็ปแรกที่คุณสามารถสร้างธุรกิจจากการแนะนำเพื่อนดูแลสุขภาพด้วยการทานสมุนไพรที่มีคุณภาพผลิตจากโรงงานมาตรฐานระดับสากล แถมยังสร้างรายได้ให้กับคุณได้ด้วย ถ้าสมมุติว่าคุณสามารถทำสเต็ปที่หนึ่งได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ สัปดาห์ที่สิบสอง คุณจะมีรายได้ถึง เจ็ดแสน บาท เพราะนี่คือรายได้แบบทวีคูณ มาตามดูกันต่อในสเต็ปที่สองครับ เพื่อนของคุณเมื่อเข้ามาในสัปดาห์แรก เขาก็อยากจะมีรายได้เช่นเดียวกันครับ และเขาก็มีเพื่อนของเขา เขาก็รักเพื่อนของเขาอยากให้เพื่อนของเขานั้นได้ทานผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลสุขภาพของเขาเช่นเดียวกัน ส่งต่อ เหมือนกัน คิดเหมือนกันทำเหมือนกันเหมือน step ที่หนึ่ง ใน step ที่สองครับ ท่านจะมีสมาชิกฝั่งซ้ายเพิ่มขึ้นมาอีกสองคน ฝั่งขวาเพิ่มขึ้นมาอีกสองคน ท่านจะได้โบนัสจับคู่จ่ายในข้อนี้สามร้อยหกสิบบาท ท่านจะไม่ได้รับโบนัสค่าแนะนำเนื่องจากว่าตำแหน่ง supervisor จะได้รับค่าแนะนำในชั้นลูกเพียงชั้นเดียว คือชั้นที่หนึ่ง แต่ท่านสามารถแนะนำกี่คนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสองคนนะครับ แนะนำกี่คนก็ได้ สมมติท่านแนะนำแค่สองคนใน step ที่หนึ่งแบบนี้ ใน step ที่สองนะครับท่านจะมีรายได้สามร้อยหกสิบบาท ในขณะที่คุณไม่ได้ชวนคนใหม่เพิ่ม นะครับไม่ได้ชวนคนใหม่เพิ่มแต่คุณได้รับโบนัสบริหารทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใน step ที่สามครับ หรือสัปดาห์ที่สาม เพื่อนของคุณที่อยู่ใน step ที่สองแนะนำคนละสอง ส่งต่อเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันส่งต่อเหมือนกันคุณจะมีรายได้นะครับ นะครับที่โบนัสบริหารทีมอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบบาท นี่คือ step ที่สาม step step ที่สี่ครับ step ที่สี่ครับหรือสัปดาห์ที่สี่ ทุกคนคิดเหมือนกันทำเหมือนกันในชั้นนี้คุณจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาฝั่งซ้ายแปดคนฝั่งขวาแปดคนคุณจะมีโบนัสบริหารทีมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท รวมเดือนแรก คุณมีรายได้อยู่ที่ สามพันสามร้อย บาท จากการซื้อสินค้า หนึ่งพันแปดร้อย บาทหรือ สองพันสามร้อย บาท เห็นไหมครับในเดือนแรกคุณคืนทุนแล้ว แถมคุณยังมีผลิตภัณฑ์ ที่ช่วยในการดูแลสุขภาพของคุณเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของคุณ ทำให้ร่างกายนั้นแข็งแรงต่อต้านกับ เชื้อโรคร้ายได้ ด้วยภูคาวที่มีส่วนผสมถึงสมุนไพรถึงสิบเก้าอย่างกระชายขาวที่มีส่วนผสมสมุนไพรเพิ่มมาอีกเก้าอย่างและยังมีน้ำมันห้าสหายที่ดูแลร่างกายของคุณด้วย คุณ ได้ธุรกิจ ได้เงินคืนและได้ผลิตภัณฑ์ ที่ใช้ดูแลร่างกายคุณและครอบครัวคุณภายในเดือนแรกถ้าคุณทำแบบนี้ นะครับสี่ step นะครับสัปดาห์ แรกทำให้ได้สองคนสัปดาห์ต่อไปส่งต่อ สิ่งดีๆนี้ลงไปทุกคนคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับสำเร็จ ยกทีมเหมือนกัน ในสัปดาห์ที่ห้านะครับคุณจะมีสมาชิกซ้ายสิบหกคนขวาสิบหกคน จากการส่งต่อแนวคิดคิดเหมือนกันทำเหมือนกัน คุณจะมีโบนัสบริหารทีมที่ สองพันแปดร้อย บาท และถ้าคุณปรับตำแหน่งเป็น leader คุณจะมี โบนัส matching เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งช่องทาง แต่ถ้าคุณไม่ปรับตำแหน่งไม่เป็นไรครับ นะครับคุณก็ได้รับ สองพันแปดร้อย บาทแต่ในตัวอย่างผมทำให้ดูคือ ถ้าคุณปรับตำแหน่งเป็น leader หรือตำแหน่ง L ที่มีคะแนนส่วนตัว สามพัน พี วี คุณจะได้รับโบนัส matching ในเดือนที่สองด้วยนะครับ สัปดาห์ที่หกนะครับคุณจะมีรายได้ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทจากโบนัสบริหารทีม และคุณก็จะมี matching รวมการจ่ายโบนัสของคุณในสัปดาห์ที่หก หกพันสามร้อยสามสิบหก บาท ในสัปดาห์ที่เจ็ด ทุกคนคิดเหมือนกันทำเหมือนกันส่งต่อความสำเร็จแบบนี้ให้ซึ่งกันและกันให้กับคนที่คุณรักส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรัก คุณจะมีโบนัสในสัปดาห์ที่เจ็ดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาท พร้อมกับตำแหน่ง Bronze Star พร้อมกับตำแหน่ง Bronze Star นะครับในสัปดาห์ที่แปด คุณจะมีโบนัส จากบริหารทีมข้างอ่อนข้างแข็ง สองหมื่นสามพันสี่สิบ บาทและมีโบนัส matching โบนัสอีก สรุปนะครับ ในเดือนที่สอง หรือแปดสัปดาห์ คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ บาทเห็นไหมครับจากการลงทุนเพียงครั้งเดียว และส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเพื่อนคุณหนึ่งแตกสอง หนึ่งแตกสอง หนึ่งแตกสองทุกคนคิดเหมือนกันและก็ทำเหมือนกัน ในสัปดาห์ที่เก้าครับ คุณจะมีสมาชิกฝั่งซ้ายสองร้อยห้าสิบหกคนฝั่งขวาอีกสองร้อยห้าสิบหกคน คุณจะมีโบนัสบริหารทีมบวกแมทชิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าบาท สัปดาห์ที่สิบครับ คุณจะมีโบนัสรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาท พร้อมกับตำแหน่ง Diamond ในสัปดาห์ที่สิบเอ็ดคุณจะมีสมาชิกข้างซ้าย หนึ่งพัน กับยี่สิบสี่คนขวา หนึ่งพัน กับยี่สิบสี่คน คุณจะมีโบนัสรวมอยู่ที่ สองแสน กว่าบาท ในสัปดาห์ที่สิบสอง คุณจะมีสมาชิกอยู่ที่ สองพันสี่สิบแปด คน ข้างขวา สองพันสี่สิบแปด คน ซ้าย สองพันสี่สิบแปด ขวา สองพันสี่สิบแปด คุณจะมีโบนัสรวมอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นหกพัน กว่าบาท เห็นไหมครับ สิบสอง สัปดาห์หรือ เก้าสิบ วัน ทุกคนคิดเหมือนกันทำเหมือนกันส่งต่อหนึ่งแตกสองให้ได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ สัญญาใจกันแล้วก็ทำ ร่วมกันช่วยกันเป็นทีมเรามีระบบทีมที่ช่วยดูแลท่านอยู่แล้ว มีห้องประชุมออนไลน์ให้ มีระบบ ที่เป็นเหมือนเว็บไซต์ส่วนตัวที่เรียกว่า sales page ให้สำหรับท่านที่เอาจริง ทีมโค้ชยามีให้ครับ นะครับขอให้ท่านตัดสินใจแล้วก็ มีความมั่นใจกับตัวเอง ว่าคุณทำได้ คุณทำได้แน่นอนด้วยระบบของเราที่มีระบบการเรียนการสอนให้คุณแบบพร้อมทุกอย่าง รวมในสัปดาห์ที่ สิบสอง คุณจะมีรายได้ หกแสนเก้าหมื่น กว่าบาท รวมทั้งหมด สาม เดือน คุณจะมีรายได้ทั้งหมดอยู่ เจ็ดแสน กว่าบาท พร้อมกับตำแหน่งที่เรียกว่า King Diamond ในตำแหน่งของ King Diamond ที่มีรายได้ไม่ต่ำกว่า สามแสน บาทต่อเดือน ธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไร ถ้าจะประสบความสำเร็จสูงสุด มันย่อมเกิดจากจุดเล็กๆ มารวมกันมากมายครับ การเป็น King Diamond หรือจุดสูงสุดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจเอเวอร์ไนน์ เกิดจากสองคน หนึ่ง สองคนซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน และเขาก็มีซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนของเขา และเขาก็มีซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนลงไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากจุดเล็กๆ เริ่มต้นจากตัวเรา ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเพื่อนของคุณ พาคุณสู่ความมั่นคงของธุรกิจที่เรียกว่าความมั่นคงในธุรกิจเครือข่ายของท่านปีเตอร์ดักเกอร์ที่เขียนไว้เจ็ดข้อ ข้อที่หนึ่งครับ บริษัทมีความมั่นคง มี partner ที่เป็นโรงงานผลิตสินค้าของตัวเองที่ถือว่าเป็นระดับโลกระดับหนึ่งในสามของประเทศไทย ผู้บริหารที่เป็นคนดี มีรางวัลการันตี The Best ซี อี โอ สองพันยี่สิบ คุณแม่สุนีรอดประสิทธิ์ประธานบริษัทผู้ก่อตั้งบริษัทเอเวอร์ไนน์ สินค้าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูงในราคาที่ทุกคนสามารถซื้อได้ ความต้องการของสินค้าเป็นที่ต้องการในปัจจุบันนี้มากและในอนาคตก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่ จึงทำให้เราทำการตลาดนั้นได้ง่ายมาก แผนรายได้ตอบแทนให้กับเราแบบคุ้มค่ามากๆ ด้วยโบนัสบริหารทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่หก ระบบทีม ต้องเป็นทีมที่สามารถเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน และส่งต่อสิ่งดีๆให้กันและกัน ช่วยเหลือและแบ่งปันกันได้จริง ข้อที่เจ็ด ช่วงจังหวะระยะเวลาที่เหมาะสมในการเข้าร่วมธุรกิจ ต้องเป็นบริษัทที่ไม่ใช่ว่าเปิดมานานแล้ว แล้วเราเข้าไปทำ เดินไปไหนนำเสนออะไรไป ลูกค้าก็รู้จักหมดละ แต่วันนี้บริษัทเอเวอร์ไนน์ครบรอบ สอง ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งระบบ ทั้งการผลิต ทั้งผู้นำ ที่ประสบความสำเร็จมีตัวอย่างให้เห็นมากมาย นี่คือช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการเข้าร่วมธุรกิจของท่าน ถือว่าเป็นโอกาสดีที่สุดของท่าน ท่านปีเตอร์ดักเกอร์บอกว่า ธุรกิจเครือข่ายที่จะประสบความสำเร็จที่มั่นคงยั่งยืนต้องประกอบด้วยเจ็ดองค์ประกอบหลักนี้ แต่บริษัทเอเวอร์ไนน์มีองค์ประกอบที่แปด คือเราสามารถทำได้ทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณชอบขายของผ่านช่องทาง Facebook ยิง ad โฆษณาสร้างเพจคุณทำไปได้เลย เพราะคุณได้กำไรขายปลีก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทำเครือข่ายแบบออฟไลน์ คุณก็สามารถทำออฟไลน์และประสบความสำเร็จได้ ถึงแม้ตอนนี้เราจะเดินทางไม่ได้ เราก็ใช้ระบบออนไลน์ คุยกัน ประชุมออนไลน์ โพสต์ในเฟซ เราสร้าง ad ใหม่ๆ สร้างภาพใหม่ๆ ให้กับสมาชิกในการโพสต์ แต่ละวันแต่ละวัน ไม่ซ้ำกัน มีการสอนในการเทคนิคการทำออนไลน์ ที่นี่เราสอนครบแล้วก็สำเร็จได้จริง บริษัทเอเวอร์ไนน์ คือบริษัทที่ น่าทำที่สุดในเวลานี้ หากท่านสนใจ ที่จะร่วมทีมกับโค้ชยา โทรมาได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ห้า สาม หก ห้า เก้า สี่ หรือ ท่านติดต่อผู้ที่ ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับคุณ ท่านผู้นั้นจะเป็นผู้แนะนำของคุณ อยู่ในทีมของโค้ชยา ผม จะดูแลท่านเหมือนเดิมครับ แล้วพบกันที่ความสำเร็จครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ